เอาเฮ้ย มาอีกแล้ว
อ้าว
ทำอะไรอีกเนี่ย
ว่าไงเพื่อนโอ้โหไม่พร้อมมึงนี่มืออาชีพของแท้เลยนี่หว่า
เอาแน่นอน เอาอีกแล้วมันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้วนะครับผมฟ้ารุนนะครับ ตามฟ้าลั่นนะครับผม ก็ครับมันเอาท่อมาส่งนะวันนี้ก็อย่าลืมนะฟ้าลั่นนะ performance นะ custom นะ
งานด่วน
งานด่วนงานไวเงินมางานเดินเงินเกินงานเร็วนะครับผมก็ฝากไว้ด้วยแต่ซื้อฮาร์เลย์ต้องไว้ดีพัทยาแล้วก็
เงินเกินงานมา เฟิร์สพัทยา ซื้อท่อต้อง
หลังๆนี่ก็ใส่ท่อฟ้าลั่นอย่างเดียวเลยเพราะว่างานคุณรับประกันตลอดชีพนี่
แน่นอนแน่นอน ถูกต้อง life warranty
life warranty ด้วยเป็นไง
ก็ service service ครั้งแรกก็ฟรีด้วย
อ่าถ้าเกิดมันมีปัญหา
ไม่คือคือสำหรับที่เป็นรุ่นอัปเกรดใหม่ไอ้สามรุ่นที่ผมบอกไปนะ Softail Touring แล้วก็ Sportster สองสองนะ
อืม
service ยาแก้วครั้งแรกฟรี
อ๋อ service อะไรแก้วครั้งแรก
อ่าเรามี ครั้งแรกฟรีเลยใช
ครั้งแรกฟรีไอตัวล็อตใหม่สองเจ็ดห้านะ
่ ใช่ที่ตัวที่ปรับราคา service ครั้งแรกฟรี
โอเค
บัตรรับประกันการันตีอยู่ในกล่องเรียบร้อย
โอเค
รุ่นใหม่ ฝากไว้ด้วยครับ
ซื้อฮาร์เลย์ต้องไงวะ
เฟิร์สพัทยามั้ง
ท่อก็ต้อง
ฝาลั่น
อวยเต็มที่นะครับผมจัดไปให้ดีมากเลย
<laughs>